สภากาแฟ สามสิบหก ร้านกาแฟพรีเมียม ตั้งโดดเด่นอยู่ท่ามกลางเมืองเก่าปัตตานี ที่ได้ออกแบบให้มีความร่วมสมัย แต่แฝงไว้ด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ และความสวยงามของแม่น้ำปัตตานี แม่น้ำสายสำคัญ ที่หล่อเลี้ยงผู้คนชาวปัตตานีมาอย่างยาวนาน ได้อย่างลงตัว ภาพของร้านสภากาแฟ สามสิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านกาแฟ แต่เป็นมิตรภาพในแบบฉบับชุมชนชายแดนใต้ ที่เกิดจากคนปัตตานีและเพื่อคนปัตตานี เป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นโดยแนวคิดอย่างภาคภูมิใจของคุณอภิรักษ์บัวเพชร ที่มีความชื่นชอบ และความรักที่มีต่อกาแฟ
จุดเริ่มต้นของการทำกาแฟร้านนี้ครับจริงๆแล้วมันเกิดจากเราเนี่ยเป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว แล้วก็กาแฟที่เราทานส่วนใหญ่ครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่า specialty coffee ครับราคามันจะค่อนข้างสูงมากนะครับมีไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะให้คนในพื้นที่ได้ทานกาแฟที่เป็น specialty coffee เราก็เลยเกิดร้านสภากาแฟขึ้นมาครับที่ทำให้ร้านเขาเรียกว่าอะไรทำร้านออกมาแบบสไตล์แบบพรีเมียมแต่เป็นราคาที่จับต้องได้ ผมตั้งชื่อสภากาแฟเพราะผมไปศึกษาประวัติศาสตร์กาแฟเขาบอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาแก๊งนั่งกินน้ำชาเขาเรียกแก๊งนี้ว่าสภากาแฟ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคำนี้ดีฟังแล้วรู้เลยว่าร้านอะไร ก็เลยตั้งชื่อว่าร้านสภากาแฟ เพราะเราอยากจะให้มันหนึ่งแล้วก็คือฟังแล้วเข้าใจง่าย อยากให้เป็นเหมือนพื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ ให้กับคนต่างๆ บ้านนี้ก็เป็นบ้านเก่าครับอยู่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเราก็รีโนเวทหมดไปเยอะมากครับหลังนี้ถามว่าคุ้มไหมจริงๆมันถ้าเราถ้าเราไปมองในเรื่องของกำไรหรือความคุ้มค่าเนี่ยไม่มีใครทำครับแต่ผมไม่ได้มองนั้น ผมมองแค่อยากจะทำยังไงให้ที่นี่มันกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง
ร้านสภากาแฟ สามสิบหก ย่านเมืองเก่าปัตตานี เปรียบเสมือนพื้นที่รองรับผู้คนที่มาปัตตานี มีทั้งลูกค้าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ดารา อินฟลูเอนเซอร์ ไปจนถึงนักท่องเที่ยว ที่ได้เข้ามาใช้พื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ มาดื่มกาแฟ นั่งทำงาน นัดพบปะสังสรรค์ ประชุมพูดคุยงาน หรือแม้แต่เสพงานศิลป์ ครบจบในร้านเดียว เป็นสถานที่ที่ช่วยฮีลใจได้เป็นอย่างดีปัจจุบันสภากาแฟ สามสิบหก ก้าวสู่ปีที่ หก มีลูกค้ามากมาย จึงได้ขยับขยายสาขาไปทุกมุมเมืองในปัตตานี ห้า สาขา และอำเภอหาดใหญ่อีก สอง สาขา ภายใต้ชื่อ มหาชง ยี่สิบสี่ มหานม ยี่สิบสี่ สภากาแฟ สามสิบหก เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในทุกกลุ่มวัย
แต่ละสาขาเนี่ยจะมีสไตล์ร้านที่ต่างกันมากนะครับเหมือนเหมือนถ้าสาขาที่เราถ่ายกันตอนนี้เนี่ยก็คือผมได้ไอเดียตอนไปเที่ยวปารีสมันชื่อร้านว่าดือลาเป็กอยู่ติดกับโรงละครโอเปร่าครับแล้วเราก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราอยากจะทำร้านกาแฟที่มีความหรูพรีเมียมนะครับในในพื้นที่ที่เป็นย่านเมืองเก่าปัตตานีเพราะเราอยากจะให้ย่านเมืองเก่าปัตตานีเนี่ยกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งนะครับเราอยากให้คนเวลามาจากต่างจังหวัดเนี่ยรู้สึกว่าถ้าจะมาเนี่ยต้องมาที่นี่นะเพราะที่นี่มันหรูมันดีแล้วก็เราก็อยากจะทำก็ทำราคาให้มันถูกด้วยฉะนั้นเนี่ยกาแฟคือสะพาน ในการที่จะดึงดูดคนจากต่างพื้นที่ต่างถิ่น เวลาเราไปที่ไหนเนี่ยสิ่งแรกที่เรา search เลยร้านกาแฟ เราเลยทำตรงนี้เนี่ยในย่านเมืองเก่าของเราเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ย่านเมืองเก่าเนี่ยเหมือนสงขลาเหมือนภูเก็ตก็ได้ชมบรรยากาศริมแม่น้ำปัตตานีอีกนะมันก็ perfect ผมไม่อยากให้ร้านกาแฟเป็นแค่ร้านกาแฟ แต่อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้เสพทั้งอาหารทางกายและอาหารทางจิตวิญญาณด้วย ก็คือนอกจากได้มาทานกาแฟแล้วเนี่ยก็ได้มาดูงานศิลปะด้วยนะครับ
แต่ก็ใช่ว่าใครจะเปิดร้านกาแฟแล้วได้รับกระแสการตอบรับที่ดีล้นหลามขนาดนี้ แต่เพราะความใส่ใจเรียนรู้ด้านกาแฟอย่างจริงจังของคุณอภิรักษ์ จนได้ใบรับรองจากสมาคมกาแฟของอเมริกา เป็นผู้เชี่ยวชาญวัดมาตรฐานกาแฟได้ทั่วโลก จึงได้นำความรู้มาคัดสรรเมล็ดกาแฟทั้งของไทยและต่างประเทศ มาเบรนกับผลิตภัณฑ์นมที่เป็นสูตรของทางร้าน และน้ำจากผลไม้ที่ช่วยสร้างความสดชื่นให้กับการดื่มกาแฟมากขึ้น อีกทั้งเมนูของทางร้านได้เปิดโอกาสให้พนักงานได้มีส่วนคิดเมนูใหม่ๆด้วยสำหรับกระบวนการทำงานได้ดึงคนปัตตานีเข้ามาทำงานเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ เชื่อมร้อยการทำงานร่วมกันระหว่างพุทธมุสลิม คือความสุขที่สัมผัสได้
กว่าจะมาถึงจุดนี้เราก็ถามว่าเรารู้สึกดีใจไหมดีใจครับ รู้สึกแปลกใจไหมพอมองย้อนกลับไปไม่แปลกใจเพราะเราทุ่มเทมาก ในวันที่คนอื่นเขานอนเราอดหลับอดนอนอะไรเงี้ยเราทำงาน overtime มากมาหลายปีนะเพื่อให้ธุรกิจมันเติบโตขึ้นมาได้ ผมจะบอกน้องๆประจำว่าตัวผมเองไม่ได้ไม่ได้เป็น boss แต่เราเป็น leader นะเราเป็นเราเป็นแค่ผู้นำเราเป็นพี่เป็นน้องกัน ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำงานในรูปแบบเป็นครอบครัวนะครับจริงๆผมก็ happy นะครับ happy มากๆที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการแบบสร้างคนสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่แล้วก็เป็นสื่อเป็นพื้นที่ในการที่แบบกระจายให้คนได้ได้ได้ดูว่าบ้านเรามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะมันก็มีพื้นที่สวยๆให้ทุกคนได้มาได้ได้เช็คอินอะไรเงี้ยแล้วเราจะทิ้งอะไรไว้ไว้ไว้ให้กับคนข้างหลังบ้างให้ให้คนเขาได้ประโยชน์บ้างมันคือมนุษย์มันเกิดมามันไม่ใช่แค่ทำเพื่อตัวเองอะให้ให้มันสำเร็จอะแต่มันก็ต้องแบบตัวเองด้วยแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาแบบเติบโตไปได้ด้วยมันถึงจะมีคุณค่าอะไรเงี้ยครับอืม
มาทำงานด้านนี้เพราะเป็นความชอบล้วนๆเลยครับ จากชอบดื่มกาแฟครับแล้วก็เริ่มที่จะอยากเรียนรู้ในการทำมากขึ้นก็เลยมาเป็นบาริสต้าครับช่วงมันอยู่ก็ดีขึ้นครับก็ ก็คืออ่าไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ครับเรียนจบมา <laughs> ก็สามารถดูแลตัวเองได้ครับแล้วก็ส่งเงินให้พ่อแม่บ้างครับส่วนตัวผมเป็นคนปัตตานีอยู่แล้วแล้วก็มีเพื่อนมุสลิมตั้งแต่ ตอนเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายมหาลัย ไม่ได้เป็นปัญหาก็รู้สึกว่าอยู่ได้ปกติไม่ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยก็คืออยู่ปกติเลยแค่ให้เกียรติซึ่งกันและกันจริงๆปัตตานีก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับที่น่ากลัวเพราะว่า ด้วยสื่อด้วยที่ออกไปเป็นด้านเดียวส่วนด้านที่แบบว่าด้านการส่งเสริมหรือด้านการท่องเที่ยวหรือด้านการ ค้าขายในพื้นที่เนี่ยออกไปค่อนข้างน้อย ภาพมันก็เลยดูอาจจะติดลบนิดนึง อยากให้ ทุกคนนะครับก็คือลองเปิดใจครับเข้ามาในพื้นที่นะครับ
คุณอภิรักษ์คนรุ่นใหม่ที่ขับเคลื่อนการประกอบธุรกิจในพื้นที่ชายแดนใต้ ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ถือเป็นความท้าทาย แต่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ที่ต้องการเข้ามาพัฒนาบ้านเกิดในรูปแบบของตนเอง โดยมีเป้าหมายเดียวกัน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้ เพราะสันติสุขสร้างได้ เริ่มต้นที่ตัวเองและชุมชนสุริยานกแก้วถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าวภาคใต้ รายงาน